เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
Scanners หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีคุณผู้ชีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ กับรายการหนังผีวิดีโอเก่า รายการที่จะพาคุณผู้ชมย้อนเวลาไปกับเรื่องราวของภาพยนตร์สยองขวัญในอดีตรวมถึงที่มาเบื้องหลังของภาพยนตร์ในตำนานที่หารับชมกันได้ยาก และสำหรับในตอนนี้นะครับผมขอนำเสนอภาพยนตร์เก่าในอดีตจากฝีมือของผู้กำกับเดวิดโคเนนเบิร์กเจ้าพ่อภาพยนตร์แนวไซไฟสยองขวัญที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษที่สามารถควบคุมและใช้พลังจิตเป็นอาวุธสังหารทำให้องค์กรลับจึงอยากที่จะกำจัดและควบคุมพวกเขาเหล่านั้นแต่ว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ พบกับภาพยนตร์สุดตื่นเต้นระทึกขวัญที่จะทำให้จิตของคุณกระเจิงในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Scanners คาเมรอนเวลชายเร่ร่อนธรรมดาที่ถูกมองข้ามจากสายตาของผู้คนทั่วไป แต่ทว่าในความเป็นจริงเขาไม่ใช่แค่คนธรรมดาคาเมรอนมีสัมผัสพิเศษที่คนทั่วไปไม่มี วันนี้ไม่ต่างจากวันอื่นๆที่เขาต้องได้ยินเสียงของผู้คนนับร้อยที่คอยรบกวนการรับรู้ทางจิตของเขา แต่ในขณะนั้นเองคาเมรอนได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่แทรกเข้ามาในหัวมันคือเสียงคำพูดนินทาดูถูกเหยียดหยามวิพากษ์วิจารณ์สารรูปอันสกปรกของเขา แต่แล้วจิตของคาเมรอนก็เกิดประทุขึ้นมาเกินการควบคุมทำให้พลังจิตของเขาส่งคลื่นรบกวนไปยังโสตประสาทของหญิงคนนั้นจนทำให้ร่างของเธอกระตุกชักเกร็งถึงกับต้องล้มลงไปนอนกองกับพื้น แต่ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ถูกจับตาโดยองค์กรลับที่ชื่อว่าคอนเซกหน่วยงานที่ต้องการตัวผู้ที่มีพลังจิตเพื่อประโยชน์การทดลองทางการทหาร ในตอนนี้คาเมรอนรู้ตัวแล้วว่าองค์กรลับได้ตามหาตัวเขาจนพบเขาจึงได้พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแต่โชคร้ายที่คาเมรอนได้ถูกยิงด้วยกระสุนลูกดอกยาสลบและถูกองค์กรลับจับตัวไปในที่สุดณห้องประชุมสำนักงานใหญ่คอนเซกหนึ่งใน Scanners ผู้มีพลังจิตได้ขออาสาสมัครจากหนึ่งผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อเข้าร่วมการทดสอบการใช้พลังจิตอ่านใจของเขา จนกระทั่งมีอาสาสมัครท่านหนึ่งเสนอตัวเข้าร่วมในการทดสอบแต่ทว่าชายผู้นั้นอันที่จริงแล้วก็คือดาริลรีวอก Scanners ผู้ทรงพลังที่แฝงตัวเข้ามาในที่ประชุมโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความปั่นป่วน ทันทีที่การทดสอบได้เริ่มขึ้น Scanners ของคอนเซกพยายามที่จะเจาะเข้าไปในจิตของดาริลแต่กลับกลายเป็นว่าจิตของดาริลได้ตอบโต้ด้วยการส่งคลื่นพลังจิตทำลายล้างจนทำให้ Scanners ของคอนเซกหัวระเบิดแตกตายกลางที่ประชุมอย่างน่าสยดสยอง ท่ามกลางความโกลาหลและความแตกตื่นของผู้คนหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยจึงรีบเข้าจับกุมดาริลในทันที ดูเหมือนว่าดาริล Scanners จอมวายร้ายจะสิ้นฤทธิ์แต่แล้วเขากลับใช้พลังจิตจัดการกับเจ้าหน้าที่ลับและสามารถหลบหนีไปได้สำเร็จ เมื่อองค์กรคอนเซกได้รับรายงานว่าดาริลรีวอกได้สังหารเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทั้งหมดเจ้าหน้าที่ระดับสูงเบรดอนเคลเลอร์จึงเสนอให้ยุติโครงการ Scanners โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามดร.รูทกลับไม่เห็นด้วยเขาเชื่อว่าโครงการ Scanners สามารถเพิ่มศักยภาพของมนุษย์และก้าวข้ามขีดจำกัดของวิวัฒนาการได้ในอนาคตและทางเดียวที่จะทำให้โครงการนี้สามารถดำเนินงานต่อไปได้นั่นก็คือการกำจัด Scanners จอมวายร้ายดาริลรีวอก ที่ห้องทดลองลับของคอนเซกดร.รูทได้อธิบายถึงเหตุผลว่าเหตุใดเขาจึงต้องการตัวคาเมรอนเนื่องจากพลังจิตของคาเมรอนมีศักยภาพทัดเทียมกับดาริลรีวอกและเชื่อมั่นว่าตัวของคาเมรอนจะสามารถใช้พลังจิตต่อกรกับดาริลได้ หลังจากนั้นดร.รูธจึงเริ่มฝึกฝนคาเมรอนให้เรียนรู้การควบคุมพลังจิตของตนโดยเขาได้ให้คาเมรอนทดลองใช้พลังจิตรักษาผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์เมื่อคาเมรอนใช้พลังจิตสแกนร่างกายผู้ป่วยและสามารถรักษาอาการหลอดเลือดอุดตันให้หายเป็นปกติได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อการทดสอบพลังจิตของคาเมรอนออกมาเป็นที่น่าพอใจดร.รูธจึงมอบหมายภารกิจใหม่ให้กับคาเมรอนนั่นก็คือการตามหาเบนจามินเพียสสแกนเนอร์ผู้ครอบครองข้อมูลสำคัญที่อาจนำทางเขาไปพบตัวดาริลรีวอกได้ ในขณะที่ตัวของเบนจามินเพียสซึ่งปัจจุบันเขาได้ละทิ้งอดีตและผันตัวมาเป็นประติมากรสร้างสรรค์ศิลปะรูปปั้นร่วมสมัยชายซึ่งใช้ชีวิตอย่างสันโดษและหลีกเร้นจากผู้คน คาเมรอนพยายามเกลี้ยกล่อมให้เบนจามินเปิดเผยที่กบดานของดาริลแต่เบนจามินกลับปฏิเสธเนื่องจากตัวของเขาเองไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับพวกสแกนเนอร์อีกต่อไป ทว่าทันใดนั้นมือสังหารที่ดาริลส่งมาได้บุกเข้าจู่โจมและสังหารเบนจามิน ด้วยโทสะและสัญชาตญาณคาเมรอนจึงใช้พลังจิตจัดการมือสังหารทั้งสี่ในพริบตา แต่ก่อนที่เบนจามินจะสิ้นใจเขาเอ่ยปากเตือนคาเมรอนว่าอย่าเสียเวลาตามหาดาริลเพราะดาริลจะเป็นฝ่ายมาหาคาเมรอนเอง หลังจากนั้นคาเมรอนเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากคิมโอบริสหัวหน้ากลุ่มแกนนำสแกนเนอร์ใต้ดินซึ่งอาศัยอยู่กับสมาชิกสแกนเนอร์คนอื่นๆและที่นั่นเองคาเมรอนเข้าร่วมพิธีรวมพลังสแกนเนอร์เพื่อเสริมสร้างพลังจิตและขจัดพลังงานด้านลบออกจากจิตใจ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งรวมพลังดาริลรีวอกและกลุ่มนักฆ่าได้บุกมาถึงที่นั่นและลงมือสังหารเหล่าสแกนเนอร์อย่างโหดเหี้ยม คิมโอบริสจึงใช้พลังจิตตอบโต้และรีบพาทุกคนหลบหนีออกมาจากที่นั่น
เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าอย่ามัวชักช้า
แต่มือสังหารของดาริลยังคงไล่ล่าพวกเขาอย่างไม่ลดละ พวกมันไล่ยิงเหล่าสแกนเนอร์จนเหลือรอดเพียงคาเมรอนและคิมที่สามารถหนีการตามล่าไปได้
เร็วเข้า เราต้องรีบไปจากที่นี่
จนกระทั่งมือปืนคนหนึ่งสามารถแกะรอยตามหาทั้งสองจนพบ คาเมรอนจึงใช้พลังสะกดจิตนักฆ่าคนนั้นให้เปิดเผยที่ซ่อนของดาริลรีวอก
ผมสะกดจิตเขาเขาจะพาเราไปพบกับลาวิก
ทันทีที่คาเมรอนได้ล้วงข้อมูลจากนักฆ่า เขาจึงมุ่งหน้าไปยังโรงงานผลิตยาที่ชื่อไบโอคาร์บอนอมันกาเมตซึ่งโรงงานแห่งนี้เป็นผู้ผลิตตัวยาอีเฟเมอรัลและส่งไปยังองค์กรคอนเซกนอกจากนั้นที่นั่นยังเป็นแหล่งกบดานของดาริลทำให้คาเมรอนต้องเร่งเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุดเพื่อนำความลับทั้งหมดไปบอกกับด็อกเตอร์รูท หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เบรดอนได้นำเรื่องที่คาเมรอนแอบเข้าไปในโรงงานผลิตยาไปแจ้งให้ดาริลรีวอกรับทราบเผยให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เบรดอนนั้นเป็นหนอนบ่อนไส้ที่แอบร่วมมือกับดาริลอย่างลับๆด้วยเหตุนี้ทางเดียวที่จะปิดกั้นไม่ให้ความลับรั่วไหลออกไปนั่นก็คือต้องกำจัดด็อกเตอร์รูทและคาเมรอนทันทีที่มีโอกาส เมื่อคาเมรอนและคิมเดินทางมาถึงคอนเซกพวกเขาได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าดาริลรีวอกเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังโรงงานผลิตยาและเป็นตัวการสำคัญในการส่งยาอีเฟเมอรัลมายังคอนเซกซึ่งหมายความว่าภายในองค์กรคอนเซกมีคนทรยศที่ร่วมมือกับดาริลรีวอกในการผลิตยาที่ถูกสั่งห้ามผลิต ขณะเดียวกันคิมโอบริสได้ถูกแยกกักตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่เบรดอนเคลเลอร์ซึ่งตัวตนที่แท้จริงนั้นก็คือคนที่ทรยศองค์กรคอนเซกและเขายังมีแผนที่จะฆ่าคิมโอบริสเพื่อปิดปาก แต่เธอก็ได้ใช้พลังจิตต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เบรดอนและสามารถหนีออกมาจากที่นั่นได้สำเร็จ ต่อมาด็อกเตอร์รูทได้เปิดเผยความลับว่าตัวเขาเองนั้นก็เป็นหนึ่งในสแกนเนอร์ผู้ที่มีพลังจิตและเขาได้ส่งโทรจิตไปยังคาเมรอนเพื่อขอให้เขาทำลายโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อยับยั้งแผนการจำหน่ายตัวยาอีเฟเมอรัลของคอนเซก แต่ทันใดนั้นเองเจ้าหน้าที่เบรดอนก็ลงมือฆ่าปิดปากด็อกเตอร์รูทอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อคาเมรอนและคิมสามารถหลบหนีออกมาจากคอนเซกได้อย่างปลอดภัยคาเมรอนจึงใช้พลังจิตสแกนเจาะระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หลักของคอนเซกผ่านทางสายโทรศัพท์จากนั้นจึงดาวน์โหลดดูดข้อมูลทั้งหมดจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่สมองของเขาโดยตรง ขณะที่เจ้าหน้าที่เบรดอนพยายามรีเซ็ตระบบและลบข้อมูลลับทั้งหมดแต่ก็สายเกินไปแล้วเมื่อพลังจิตอันทรงพลังของคาเมรอนได้ไหลย้อนกลับไปยังระบบของคอนเซกส่งผลให้เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ระเบิดและเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เบรดอนเสียชีวิตในที่สุด เมื่อคาเมรอนดาวน์โหลดข้อมูลรายชื่อของผู้จำหน่ายยาอีเฟเมรอลเข้ามาอยู่ในหัวทั้งคาเมรอนและคิมจึงตัดสินใจเดินทางไปที่คลินิกแห่งหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในรายชื่อของผู้จำหน่ายยาอีเฟเมอรอลและที่นั่นเองทั้งสองได้ค้นพบว่ายาตัวนี้ถูกนำมาใช้เป็นยาผดุงครรภ์เพื่อทำให้เด็กที่คลอดออกมาทุกคนได้กลายพันธุ์เป็นสแกนเนอร์ที่มีพลังจิต แต่ทันใดนั้นเองดาริลที่แอบซุ่มอยู่ก็ใช้ปืนยาสลบยิงใส่คนทั้งสองและจับตัวพวกเขากลับไปยังโรงงานผลิตยา
เวลส์
ทันทีที่คาเมรอนฟื้นขึ้นดาริลรีวอกได้เผยความลับว่าความจริงแล้วด็อกเตอร์รูทก็คือพ่อของคาเมรอนและตัวของดาริลเองก็เป็นพี่ชายแท้ๆของคาเมรอน ดาริลยังเล่าอีกว่าเมื่อในอดีตยาอีเฟเมอรอลถูกใช้เป็นยาระงับประสาทสำหรับสตรีมีครรภ์ และหลังจากนั้นด็อกเตอร์รูทจึงได้นำยาตัวนี้มาทดลองกับภรรยาของตนส่งผลให้ลูกชายของเขาทั้งสองซึ่งก็คือดาริลและคาเมรอนเติบโตขึ้นมาเป็นมนุษย์สแกนเนอร์ที่มีพลังแข็งแกร่ง เมื่อความจริงทั้งหมดได้กระจ่างดาริลจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้คาเมรอนเข้าร่วมแผนการเปลี่ยนมนุษย์ทุกคนให้กลายเป็นสแกนเนอร์แต่คาเมรอนปฏิเสธที่จะเข้าร่วมทำให้สองพี่น้องสแกนเนอร์จึงต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันด้วยพลังจิตอย่างบ้าคลั่ง ถึงแม้ว่าพลังจิตของดาริลจะเผาร่างคาเมรอนจนมอดไหม้แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ร่างกายสังขารภายนอกเพราะในความเป็นจริงแล้วคาเมรอนได้เอาชนะดาริลด้วยการย้ายดวงจิตและเข้ายึดครองอยู่ในร่างของดาริลได้สำเร็จ
คิม นี่ผมเอง คาเมรอน คิมผมอยู่นี่
และหนังก็จบลง Scanners หนึ่งในสุดยอดของภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี 1981 เขียนบทและกำกับโดยเดวิดโครเนนเบิร์ก เจ้าพ่อภาพยนตร์แนวไซไฟสยองขวัญที่เคยสร้างสรรค์ผลงานอันลือลั่นโด่งดังไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนิยายปลายปากกาของสตีเฟนคิงอย่าง The Dead Zone มิติมรณะในปี 1983 และ The Fly ไอ้แมลงวันสยองพันผสมในปี 1986 ภาพยนตร์เรื่อง Scanners นำแสดงโดยสตีเฟนแลก เจนนิเฟอร์โอนิล ไมเคิลไอรอนไซด์ และแพทริกแม็กกูแฮน โดยในภาพยนตร์เรื่อง Scanners เล่าเรื่องราวของคาเมรอนเวล สแกนเนอร์หนุ่มผู้มีพลังจิตที่ถูกองค์กรลับจับตัวมาเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาร่วมทำภารกิจค้นหาและทำลายล้างดาริลรีวอล์กสแกนเนอร์สุดอันตรายที่มีพลังจิตสังหารแรงกล้าซึ่งเป้าหมายของมันคือต้องการควบคุมจิตของมนุษย์ทุกคนให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเหล่าสแกนเนอร์ ทำให้คาเมรอนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยับยั้งแผนการชั่วร้ายของดาริลสแกนเนอร์ผู้ทำลายล้าง ที่มาของภาพยนตร์เรื่อง Scanners อ้างอิงมาจากภาพยนตร์เรื่องสเตอริโอผลงานภาพยนตร์ชิ้นที่ 3 ของเดวิดโครเนนเบิร์กที่เขาได้เคยกำกับในปี 1969 มาผนวกกับบทร่างภาพยนตร์ที่ชื่อ The Sensitives และ Telepathy 2000 และหลังจากนั้น 2 สัปดาห์ เดวิดโครเนนเบิร์กจึงนำข้อมูลทั้งหมดมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข จนกลายมาเป็นบทภาพยนตร์เรื่อง Scanners ซึ่งใช้เวลาถ่ายทำเพียง 24 วันเท่านั้น โดยหลังจากที่ภาพยนตร์ได้ออกฉาย ต่างก็ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวก และประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ด้วยงบประมาณเพียง 4,100,000 เหรียญสหรัฐ แต่สามารถพุ่งทะยานกวาดรายได้จากทั่วโลกถึง 14 ล้านเหรียญสหรัฐ จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มีภาคต่อออกมาด้วยกันถึง 2 ภาค ซึ่งได้แก่ Scanners 2 The New Order Scanner 2 ตอนหัวหลุดหยุดไม่ได้ ในปี 1991 หรือปีพ.ศ. 2534 และ Scanners 3 The Takeover Scanner 3 ในปี 1992 หรือปีพ.ศ. 2535 ส่วนภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Scanner Cop ตำรวจสแกนเนอร์เจอต้องหัวหลุดที่หลายคนมักคิดว่ามันเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวกันกับสแกนเนอร์ต้นฉบับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์สแกนเนอร์ต้นฉบับเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งตัวผู้กำกับเดวิดโครเนนเบิร์กก็ไม่ค่อยที่จะชอบใจเท่าไรนัก ที่มีคนพยายามเลียนแบบเกาะกระแสภาพยนตร์ต้นฉบับของเขา กระทั่งต่อมาในปี 2007 ดาเรน ลิน บุสแมน ผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องซอลภาค 2 3 และ 4 ได้ถูกวางตัวเอาไว้ให้นั่งแท่นเป็นผู้กำกับสแกนเนอร์ฉบับรีเมค แต่ทว่าโปรเจกต์ดังกล่าวได้ถูกระงับ และทีมงานที่เกี่ยวข้องก็หนีหายแยกย้ายกันไปในที่สุด และหลังจากนั้นดาเรน ลิน บุสแมนได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในปี 2013 ว่าเขาจะไม่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ หากเขาไม่ได้รับการอนุญาตจากเดวิดโครเนนเบิร์กผู้ซึ่งเป็นเจ้าของภาพยนตร์สแกนเนอร์ต้นฉบับ และดูเหมือนว่าสแกนเนอร์ฉบับรีเมคคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับส่วนตัวผมเองคิดว่าอย่ารีเมคเลยครับ เดี๋ยวมันจะเสียของให้สแกนเนอร์ต้นฉบับมันเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงในแง่ของสุดยอดภาพยนตร์สยองขวัญในยุค 80 แบบนี้น่าจะดีกว่า สแกนเนอร์คือนิยามความสามารถพิเศษของตัวละครในภาพยนตร์ที่ใช้เรียกแทนตัวผู้ที่มีพลังจิต ผู้ซึ่งสามารถควบคุมจิตใจมนุษย์ และยังสามารถใช้เป็นอาวุธสังหาร ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Scanners โด่งดังและประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการแสดงของไมเคิลไอรอนไซด์นักแสดงเจ้าบทบาทที่เคยฝากผลงานในภาพยนตร์ชื่อดังมากมาย อย่างตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่อง Total Recall คนทะลุโลกในปี 1990 และ Starship Troopers สงครามหมื่นขาล่าล้างจักรวาลในปี 1997 โดยในภาพยนตร์ Scanners ไมเคิลไอรอนไซด์รับบทบาทเป็นดาริลรีวอกชายผู้มีพลังจิตสังหารโหดเหี้ยม ซึ่งทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวในภาพยนตร์ นั่นหมายถึงการมาของฉากอันตื่นเต้น เขาคือผู้ร้ายของเรื่องที่ขับเคลื่อนเรื่องราวของตัวละครให้สนุกและน่าติดตาม ซึ่งการแสดงของไมเคิลไอรอนไซด์ก็สามารถทำให้คนดูนั้นเชื่อว่าตัวละครที่เขากำลังแสดงอยู่นั้น มันคือนักฆ่าพลังจิตสังหารจริงๆ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ Scanners กลายมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญอันโด่งดัง คงหนีไม่พ้นเรื่องของ special effect เทคนิคพิเศษที่ดูโดดเด่นและสร้างสรรค์เป็นอย่างมากในยุคนั้น กับฉากที่ดาริลรีวอกระเบิดหัวคนด้วยพลังจิตสังหาร จนกลายมาเป็นหนึ่งในตำนานของฉากตื่นเต้นสุดสยองในโลกภาพยนตร์ ซึ่งเบื้องหลังของ special effect ต่างๆใน Scanners ได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากฝีมือของดิกสมิธปรมาจารย์ด้าน makeup effect และเทคนิคพิเศษจากภาพยนตร์ The Exorcist ในปี 1973 ที่ได้นำทีมนักสร้าง special effect ระดับแนวหน้าของฮอลลีวูดอย่างสเตฟานดูปัวสผู้ออกแบบงาน special effect สุดสยองจากภาพยนตร์เรื่อง The Fly ไอ้แมลงวัน สยองพันผสมในปี 1986 คริสวอลลัสจาก Rider of the Lost Ark หรือ Indiana Jones ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในปี 1981 และแกรี่เซลเลอร์ผู้เชี่ยวชาญด้าน special effect จากภาพยนตร์เรื่อง Dawn of the Dead ซอมบี้คนกัดคนในปี 1978 ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นฉากหัวระเบิดที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาได้ทดลองเทคนิคต่างๆ มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งทีมงานได้ตัดสินใจเลือกใช้เอฟเฟกต์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือพวกเขาใช้กระโหลกมนุษย์ที่หล่อจากปูนปลาสเตอร์ ที่เคลือบด้วยเจลาตินที่ผสมเลือดปลอม และเนื้อสับบดละเอียด จากนั้นจึงหุ้มด้วยโฟมลาเท็กซ์ที่หล่อจากแบบใบหน้าของนักแสดง ต่อจากนั้นทีมงานจึงติดตั้งปืนลูกซองที่ด้านหลังศีรษะของหุ่นจำลอง โดยมีกระสุนปืนที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อใช้ในการถ่ายทำ พวกเขาใช้เกลือเม็ดมาบรรจุแทนที่กระสุนลูกปลาย เพื่อหลีกเลี่ยงประกายไฟในขณะที่หัวของหุ่นระเบิด และเมื่อปืนลูกซองได้ถูกยิง กระสุนที่อัดแน่นไปด้วยเม็ดเกลือ จะพุ่งทะลุกระโหลกปูนปลาสเตอร์ และจับตัวกับเลือดปลอมทำให้ได้ฉากหัวระเบิดมันสมองแตกกระจายที่ดูสยดสยองสมบูรณ์แบบ มากันที่คะแนนความน่าดูของภาพยนตร์เรื่องนี้ เว็บไซต์ IMDb ได้ให้คะแนนความน่าดูเอาไว้ที่ 6.7 เต็ม 10 ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ได้ให้คะแนนเอาไว้ที่ 67% ส่วนในประเทศไทย ภาพยนตร์เรื่องสแกนเนอร์ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในช่วงปีพ.ศ. 2524 และหลังจากนั้นจึงได้ถูกจัดจำหน่ายในรูปแบบของม้วนวิดีโอในค่ายแมงป่อง ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์สยองขวัญอีกเรื่องที่หารับชมได้ยากมากๆเลยทีเดียวครับ ถ้าจะให้สรุปนิยามของภาพยนตร์เรื่องสแกนเนอร์ส่วนตัวแล้วผมว่ามันเป็นหนังแนวแอคชั่น thriller มากกว่าที่จะเป็นหนังสยองขวัญ มันมีความเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่นิดๆ เพราะเนื้อเรื่องมันเป็นการต่อสู้กันของสองพี่น้องพลังจิต มันเหมือนกับแมกนีโตสู้กับชาลส์เซเวียร์ใน X-Men ซึ่งก็ถือว่าตื่นเต้นสนุกใช้ได้ ส่วนเอฟเฟกต์ในหนังผมว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว แต่ขึ้นชื่อว่าหนังของเดวิดโครเนนเบิร์กคงต้องใช้ความตั้งใจดูอยู่สักนิด เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อน แต่โดยรวมแล้วผมว่านี่คือภาพยนตร์สยองขวัญในยุค 80 ที่ยอดเยี่ยม และอยากให้ทุกคนได้ลองหามารับชมกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสแกนเนอร์ สุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสยองขวัญที่ผมได้คัดสรรเรียบเรียงเนื้อหามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วพบกับรายการหนังผีวิดีโอเก่ากันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์